สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพบพ่อกับสองน้องแทน
สบายดีพี่น้อง ซับตีนไก่พี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สับตีนไก่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เอานะ มันเป็น
โอ้ย เป็ดไก่กันเนาะ
ไล่หนึ่งที่ใหม่ มาไล่ท่านฮอดขั้นตอนสูบมาไล่ไก่ก่อน
โอ้เดือดใจนี้
แน่
ก่อน
มันใหญ่ เวลาตักเลยไปเอานิ้วมันออกในตี้เฮ้ย
มห้านี่เพิ่นมายืนตอนกล้องเฮาบ่ได้หน้าได้หลัง
สบายดีพี่น้อง
บ่ได้หน้าได้หลัง
เปิดเฮ้ยโมหานี่ ไปสูบน้ำไหม
ไป อันนี้ก็หน้าที่สูบน้ำนะ
อ้าวบ่ฮู้ว่าโมเปิดเฮ้ยขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง
ย่างสูสูมาไป
อาสิมาล้างกระซ้ำไปเสิร์ฟป้าเฮ้ย พอพอ
คือมันนอกแท้
ท่านผู้ชายกันเลยต้นเด็กอะไรเนี่ย
มึงสูบเฮียงไหมมันเปื้อนนะมึงบ่เห็นสิ
อ้าว
เป็ดสิโจ๊กเฮ้ย
ผมไม่ได้ บอกว่าพ่อ
เออ
เอากูบอกมึงว่าพอแล้ว
เออแล้วนะ
บักเน่ามึง
เขาไม่ได้ยินเลย
เออถ้ามึงบ่ได้ยินคืออยู่ เอาจองไป
เอาขาตั้งกล้องลงให้พี่น้ำเด้อ
เออแม่นความเจ้า ยังบ่ได้ขึ้นหลายเทื่อเนาะ
เอาขาตั้งกล้องเอาตัวเก้าตัวไม้ตัวเข้ามาน่ะลงมาเบิ่งน้ำเด้อ อาซุยเพิ่นเอาขาตั้งกล้องมาฝากแฟนคลับอัน ส่งมาใหายก็ขอขอบคุณในไลน์เด้อ อันนี้สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น บุญบืออื่น บุญบานนาโมงบืออื่น
ลูกพี่มันก็ไอ้ซัก
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ซักแบบ มาคุ้ม
มื้อนี้ก็แม่น้องแทนสิได้มาใบป่า
เป็นเสี่ยว
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
สิ
เขามา
เฒ่าแล้วก็ว่า อ้าวห้องก็ห้องมันบ่เบื่อหรอกว่า
แม่น้องแทนสิได้มาใบป่า
สิงกูอยู่สวรรค์นะ
เออ
ก็แม่นเด้อ
เอาสิเบิ่งเจ้าบ้าน
คนไหนคนแก่ก็เฮาสบายดี ว่าโอ้มันก็พอเล่นอยู่ซ้ำตัวสิให้เฮาเอานำตัวใดบ่ แล้วแต่ตัว
บ่มันมีสื่ออยู่ตกอยู่13พี่
เอาให้กันแรกเอาเงิน500เนาะ
บ่ว่าแล้วเฮ้ยมันสื่อใครสื่อมัน
ได้ก็ได้ขี้โพนมันก็เอาดอกเอา
บ่ว่า
เอาลูกน้องบ่
เออเอาน้อง กูก็ไปใช้กูก็ไปชวนล็อกบาทเลยนะ
เอา
กินหยังก็กินแล้วมันเลยแต่ลงน้องเด้ขี้โพดมันเลย
ก็ได้ซ้ำกันกับหมู่แล้วเฮ้ยเต็งกะ
สอนนึงเนาะ
บ่หลายดอก เต็งเอาตัวละ500เต็งก็ได้
ดูมันได้เงิน
บ่ตัวละ500น่ะคือซีนได้ซีนเอา 1,000
ซื้อเบียร์ให้กินเด้อ
เออ มื้อบุญก็จังกิน กินเก่งปานใดกูยัน โอ้ย โอ้ย พอแล้วเฮ้ย
เอากะหรี่มาให้กูเชิญ กูเชิญมันสี่กระทงเนี่ย ไปก็ไหนสี่ใส่ถุงนั้นบ่ม่วนแน่น้องเดียวไอ้ว่า เออ เอาแนวใดก็ได้ แม่นเลยนะ มันก็ เออ แล้วเลย
ใบป่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น บุญมื้ออื่น บุญมื้ออื่น
<coughs>
มื้ออื่นนี่คือเบิดมื้อเลย ถ้าอยากกินน้ำข้าวปุ้นฝีมือเฒ่าแม่ก็
ติดตามนี่นะพ่อมึงน่ะ
มาเด้อ
ว่าลูกหมาโตแม่ว่าสาวลงมา
อยู่โนนสูง
อีดำตัวว่าวอันนี้ได้เลย
ยังว่ามาเบิดสองมาพี่
อยู่โนนสูง
เมื่อกี้นี่ขัดของน้ำล้างมันได้เกี่ยวเขา
กบหลาย
เสียแต่บ่มีกบ เงินว่าเนาะมาเคยมาเนาะ มันปานน่ะมันยังมาละไปไล่หมาจอกทีเดียวมัน
โอ้
เต้นหยอกกันอย่างนี้ หมอนี่บ่จะคบ หมอน่ะบ่หยอก หมอหมาจอก เย็ดแมวจนหัวหมอหมาจอกจนไล่กันจะขอดใช้หวาน
หมาจอกหน้าเหลืองนี่
มันอยู่พื้นนี่
เทิกใหญ่แล้ว
งัวตัวนี้นะถ้าท่อมนี่เห็นเงินหลักสามเลย
เออ ตัวน้อย ตัวนี้ ตัวน้อยนี่
บักนี่
ตัวน้อยนี่ใหญ่กว่า
บักนี่เป็นงัวนะ เป็นงัวเขา
เอาบัก
น้อยที่
คันว่า
โค้ง
เป็นหลักสามเอาบักอันที่เก้าแปด
เกิดบ่เรียก
เกิดไปเรียก
งัวใช้งัวก็ได้ 3 ปีปลาย 4 ปีนี่มันก็ 4 เพิ่นขวบมันเดือนที่ 2 นี่เด้
ได้เลย
ปีหน้าก็หา ก็เอาออก เอาออก
หาทั้งสามบ่ ทั้งสามอยู่บ่
บ่ให้เถิงนะ
2,000
ของกูหนาวเห็นเนาะ
บ่เหลื่อมคักปานใดดอก
ขนุ่ง ขนุ่งข้าวผัดฮ้อน
พ่อแม่เพิ่นตำกระเทียมกับหมากพริก
ตำกระเทียมกับหมากพริกพี่น้อง เห็นหน้ากระปุ้นอันนี้
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น ปลากระใบแล้ว เป็นที่เรียบร้อย ปลาคือสิเผ็ดคัก
เพื่อนั่นน่ะอะไรนี่ แต่ว่าสิเพชรพุกก็จะกุ้ย กูยังว่ามันติด
แล้ว นี่คือปลา ปลานิลเราต้มแล้วแล้ว ขัวให้น้ำนะ ถ้าแม่เพิ่นสิเอาปลาลง
โอ้ยจนกล้ามพี่น้องเอ้ยความหนาว
แป๊บเดียวนะแม่ จนกล้าม ขนาดปลาน้ำปลานะมึงได้พี่ มันกล้ามมึงได้นะ
มันหนาวแห้งพี่น้องเอ้ย
แป๊บเดียวหนึ่งฮะเดี๋ยวมันเป็นมูก
ไม่ใช่เลย เดี๋ยวกินกะนี่
โอ้ยแป๊บเดียวมันจะเป็นมูกจนอันเป็นน้ำมันนะ
มันก็กล้ามนะมันหนาว
จนกล้าม
มื้อนี้หาไข่แน่พี่น้องสิให้ห้วยลมน้อยหนึ่ง กูมือนะโอ้ย เที่ยงหน้าจะสิไปบ่แล้วมื้อนี้มันห้วยแน่ บัดค่ำมามันจังมาสีลมๆ ตาโตพี่น้องเอ้ย มะพริกนั้นบ่ต้องตำแหลกเด้อพี่น้อง
พอยังแม่
ก็จะว่ามันจังเผ็ด
แบบอันแบบปูกินหน่อยนะตำจน ได้ในมือ <laughs> มือนั้นเล่าให้อันป้าสนีบ้านป้าโคตรอันคนมาตำใหม่ <laughs> ได้นี่แหละเราตำมือนั้นนะปู่เราก็เลยอันปู่บอกเราก็เลยให้ป้าอันสนีบ้านป้าคนมาตำใหม่อีก <laughs> เราอะตำให้มันละเอียดเราอะหมักไผ่หมักมันเนาะ
อืม
ผู้ลางคนก็หมักแบบบ่ละเอียดผู้ลางคนก็หมักแบบละเอียด
มักไผมักมันพี่น้อง
หมักไผ่หมักมัน ผู้ลางคนแบบมักใส่อิหยังมักใส่กระซ้าย
ใส่กระทราย
แต่แม่น้องแทนแม่น้องแทนแบบว่าคิ้วแม่น้องแทนบ่มัก
อันนั้นมันเห็ดคืออันเห็ดคือเมืองไทยพี่น้องอันนั้นน่ะน้ำยาป่า
น้ำยาป่า น้ำยาป่า
ลาวผัดส่วนหลายนั่นบ่มักกินกันดอกน้ำยาป่าน่ะลาวน่ะ
คิ้วเนาะแม่
เพิ่นสิว่าคิว
เพิ่นสิว่าคิ้ว
หากก็มีผู้มักกินก็เล็กน้อยหั้นนะ น้ำยาป่านะ
เข้ากันแล้ว เราเบิ่งแล้วส้มตอนขัวเนาะ ป้าลุง้
อุ ย
ถ้าแม่จะดึงสากจนบ่ขึ้น
สากกะจนสิดึงบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย
จูบ เราเบิ่งแล้วส้มตอนขัวนำหนาเนาะ
น้องบ้านน่ะขี่รถออกมาแล้วมาเห็นนะฮั่น
ตำแล้วเรียบร้อย
นะผากน้องนะ
อันนี้ตำกะมัน
ตำกลางไม่ตองเอาพี่น้อง
ตองเอาแบบบ่ต้องถิ่มบ่ต้องให้เรือหยังเลย
จะได้น้ำนัวไหมพี่น้องไก่เอาไก่มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเลย
บักยังก็
บักรถทางบักไม้
บักรถทาง
ยังบักรถทาง
ไก่เฮ้ย ไก่พี่อ้ายมันถนัดบักรถทาง
มันอยากกันเที่ยงได้เลย
หมอนำข้าวปุ้น
พี่น้อง ตีนล้วนๆ
ไม่ได้ใส่ลูกศิษย์
บ่ มีแต่
ลูกชิ้นไม่เอาค่ะเน้นตีน
จักโลนะสอง
2 โลตีน พี่น้องเอ้ยไผ มาซ่านะเสียใจมื้ออื่นนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไผมาก่อนนะสิตักตีนกินเบิดก่อน
ต้องขัวแล้วเอาใส่ถ้วยได้น้ำหนามันนี่เนาะ
ใส่หม้อน้อยเฮาเลย เฮาก็เอาต้นแต่ตัวเฮาสิกินหั่นเด้แม่ เฮาก็แบ่งออก อันนี้เฮาสิตองเอาได้เปิดอยู่
เปิด
อันนี้เฮาสิตองเอาพี่น้องนี่ ตองเอาน้ำนัวมันเสียดายพี่น้องเอ้ย น้ำมันนัว
ซื้อเป็นเงินเป็นคำ ต้องตองเอาให้เบิด กะมาลงเด้อ
ไหมคุณเอาจองให้นี่ จอง จองคันสีผ้า
จองไหมจอง
แล้ว
ฉีกลงมาแม่
เริ่มขัวนำหนา
น้ำหนาตัวนี้จะเอาไปใส่ได้ใช่ไหม
ไหน
น้ำหนาเขาซื้อมา
นะจะมาลงน้ำกันนี่แหละ
มื้ออื่นนะไผอยากนะ
มุดจองมาเลย
มาเด้ออยู่บ้านโนนสูง
บุญนะบุญบ้านนาโมงพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ออกมากินที่บ้านโนนสูงก็ได้
เออเออเออ
ใบมะกรูดลงไป ใบมะขี้หูด เอาใส่หม้อพี่ตี้อ่ะเอิ้น
เอาลงหม้อมัน เรื่องข้ามๆนี้แต่มั่งเนี่ย
กระทะเฮาน้อยโพดไปจักเนาะแม่ กระทะน้อยโพด
เออเฮาสิถามอยู่มื้อนี้มื้อแรกเฮาบ่มีเงิน ไปมาอีก คือบักแรงเลย โคตรโพอหลี
แถมใส่
โอ้
กะทิลงไป
อืม คู่มันน่ะต่างหากต้นน่ะน่ะ เออเขาจะเอามาน่ะสามโต
น้ำหนามัน
โอ้ย
ส่งพี่น้องเอ้ยจักหน่อย แม่ถ้าแม่เพิ่นตักออกเพราะว่าถ้าแม่เพิ่นว่า มันขัว
เต็มโพดพี่น้อง
มันขัวบ่ถนัด
ทำ โอ้
น้องแทน
เอามา มันคิดถึงกลุ่มแล้ว มันเต็มโพดแล้วขัวซองเถื่อบ่แม่
อืม
แม่น้ำกะทินะพ่ออยู่
หัวมันบ่พอแล้วก็สิ
อืม
คันอยากเฮ็ดมันนะ
คุปีกับเฮาก็มีแต่เอากล่องเดียวเฮ้ย
ของเดียวตัวผัดอันนี้ผัดลาย
ที่แล้วนี่ก็15โลคือกันแม่ เอาอันข้าวปุ้นนะ
อย่าเตะมานี่เด้ออย่าเตะมานี่เด้อ
อืม
มันสิมาเข่าหมอนี่เด้อ
หอมห่อยๆถ้าแม่เพิ่นจะเอาผงนัวลงไป
ต้องแดกจะแทน ให้มันมันบ่ให้มึงกินให้มัน
ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
นับในเด้อพี่น้องว่าจะบ่วง
อืม เออ
มาบ่
โอ้ย
ใครอยู่สะ
คันมันมาหมู่มันป้าทางนั้น เออ
เอา20 บาทเด้อ
เจ้านะฮะอยู่หาของ
เอา 5,000 5,000
อืม
เข้าใจเยอะ เดี๋ยวรถบ่ได้จะสบาย
น้อง บักเดซื้อไปมันขายให้เรา
น้ำหนาลงไป
บักเดผู้เอาลูกอีนั่นไปเลี้ยงให้แซ่บ ลูกอีหยังอีหลิดอีหลิดบ่
อืม น้ำหนามันอันนี้บ่แม่น้ำหนามันนะ
อืม
น้ำหนาอะไรอันป้าลุงเอ้ยบ่แม่นพริกแกง
น้ำหนามันพี่น้องอันนี้
บ่แม่นพริกแกงเด้อ
กุ้งก็ง่ายก็ได้
อันนี้น้ำหนาข้าวปุ้น
บ่ตีลังกาจิแม่
ขัว แล้วแล้วอะไรนี่แม่
แล้วตัวนี้นะ
แล้ว สองหม้อ
มาในเขาก็ไปข้างน้ำมันหมอต้มมันนั่น ต้มน้ำมันนั่น
แม่เฮาตักเอาเลยได้
ฮ้อนๆแล้วก็เอาลง ไปต้มน้ำปลาแดกซะก่อน ยังพันในต้มน้ำปลาแดก
ชิมก่อนพี่น้อง
ให้หมอฮ้อนแล้วก็ต้มน้ำปลาแดก
เห็ดอยู่ตาราง
พี่น้องเอ้ย สุดยอด น้ำได้เหี่ยนะ
มีสัญลักษณ์ อีกได้เห็นอยู่ต้นขาม ใบมะขามเดี๋ยว
อืม อืมอืม
อีดีบ่
บอก มาเอาหน้า
นี่คือหมอที่สอง
ขวดสองหม้อเอา
เอิญเข้ามาเอาไว้ เอิญเข้ามาเอา
อันนี้นะ น้ำหนา
อันนี้นะน้ำหนาเฮาซื้อมาพี่น้องทงละ5,000กีบ ซื้อมาผสม
แห้งมาเอานะแห้ง
เฮาใส่ตัวนี้น้ำหนามันสีแดงพี่น้อง น้ำหนาลงพี่น้อง
น้ำหนาลง
ห้องไปมาหน่อย น้ำหนาลงไป
อย่างแสบพะยากระหมุดเจาะออกมาเด้อป้าลุงคิดหนาพอกันไหมแล้วก็
ผู้ได้อยู่เมืองนอกก็นั่งเครื่องมาเด้อมื้อแลง
อยู่ดีไม่แห้งสู่ขู่สู่คนสบายดี เอา จะมายังไง
แม่เฮาอยู่บ้านปังว่ะแม่
เอา อืม
สวัสดีพี่น้อง
เอาอยู่บ้านปัง
ขอยไปได้อยู่บ้านน้ำมงก็มาหาหลอกกิน
อยู่บ้านปังก็จะมากินบ้านโนนสูง ถูกต้อง
เธอกระโดดเธอ
แล้วได้กับคลิปหนาพอกันไหมอยู่ดีไม่แห้งสู่ขู่สู่คนสบายดี